สินค้าชุมชนเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ชุมชนยังมองเรื่องตลาดเนี่ยยังไม่ออกหรือไม่สามารถเข้าถึงตลาดของผู้บริโภคอย่างแท้จริง เพื่อให้มีรายได้กลับไปหมุนเวียนคนในชุมชน เราก็มองว่ามันคงเป็นเป็นหนึ่งในโอกาสที่จะเข้าไปสนับสนุนคนในชุมชนเนี่ยให้สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองเนี่ยในการเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการนะครับสอนให้ชุมชนเนี่ยทำได้แล้วก็ขายเป็นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ดีมีสุขเห็นโอกาสตรงนั้น ผมเป็นลูกหลานเกษตรกรนะครับโตใน ชนบทวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสมากเลยที่ได้เห็นโมเดลธุรกิจที่เป็นธุรกิจแบ่งปันนะครับหรือเราเรียกว่าธุรกิจ Social Enterprise แล้วเราเริ่มศึกษาเพื่อเอาองค์ความรู้ออกแบบ Business Model เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงเข้าเป็นหุ้นส่วนพัฒนากับคนในชุมชนเราเลือกชุมชนที่มี Product หรือ Service เนี่ยที่มันมีอัตลักษณ์มีคุณค่านะครับเราถึงจะเริ่มที่จะดีลกับชุมชนว่าชุมชนเนี่ยสนใจที่อยากจะมาทำงานกับดีมีสุขไหม วันที่เราเข้าไปในชุมชนเนี่ยเราต้องเข้าใจปัญหาเขาจริงๆก่อนนะครับเราถึงจะลงมือทำงานให้กับชุมชนมีหนึ่งกลุ่มของชุมชนที่ทำน้ำตาลอัตโนดจากเดิมเนี่ยเคี่ยวเตาตาลอยู่ตามแต่ละบ้านนะครับเราเริ่มทำคุณภาพเลยว่าจะต้องมีความสะอาดถูกสุขอนามัยออกแบบ Product สินค้าสองตัวก็คือเป็นแปรรูปเป็นไซรัปแล้วก็เราทำน้ำตาลโตนดผงก็เราก็ออกสู่ตลาดก็มีรายได้มากกว่า หกแสน บาทที่จะเข้าไปในชุมชนถ้าเกิดธุรกิจสามารถรันได้เนี่ยสามปีเนี่ยเกิดการปรับเกิดการแก้ไขเกิดการเรียนรู้นะครับจนอยู่รอดสามารถที่จะปล่อยมือให้คนชุมชนเนี่ยบริหารจัดการได้เองนะครับ เวลาเราสอนให้เขาเนี่ยทำได้แล้วเนี่ยต้องขายเป็นจะต้องขายให้ชุมชนเห็นหรือเป็นพี่เลี้ยงที่นำสินค้าชุมชนเนี่ยเข้าสู่ตลาดไปทดลองจำหน่ายเนี่ยในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับอันนึงที่เรามองโอกาสก็คือการมีหน้าร้านประจำซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เปิดมาได้เข้าปีที่สามแล้วห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถนำสินค้าชุมชนเนี่ยมาจำหน่ายแล้วก็เอารายได้กลับไปให้ชุมชนเนี่ยมากกว่า สี่สิบห้า ล้านบาทส่งเสริมให้เขามีอาชีพมีรายได้เนี่ยมากกว่าสามร้อยห้าสิบครัวเรือน หลังจากดีมีสุขนะครับสามารถดำเนินธุรกิจมาเนี่ยการที่เราเติบโตเนี่ยหมายความว่าชุมชนก็เติบโตไปด้วยปัจจัยสำคัญนะครับองค์ประกอบสำคัญในการเติบโตเนี่ยเรามองเรื่องคนซึ่งโจทย์หนึ่งก็คือเด็กรุ่นใหม่นะครับที่เรากำลังทำงานด้วยวันนี้เราออกแบบหลายๆหลักสูตรนะครับเพื่อน้องๆผู้ด้อยโอกาสฝึกทักษะในการเป็นผู้ประกอบการนะครับให้คนเนี่ยได้มีโอกาสได้มีอาชีพแล้วก็ได้มีรายได้แล้วก็มีงานทำต่อไปครับผม